โอ้แล้วมีสกอร์สนามที่1ฮะ เป็นทางด้านพังงาและออกนำ BIg jack ไป1-0นะ คือมาที่เจ้าขวัญ ขวัญเปลี่ยนฝั่งไปด้านขวาให้จี ของบอลอยู่ฮะแล้วออกมาด้านซ้ายขวัญ มาที่จี จีไถมาแล้ว จ่ายมาลูกนี้ยังไงออกข้างไป ขึ้นมาที่วุฒิ ออกมาด้านขวาให้เจ้าแชมป์ครับ มาที่นนท์ มาที่บูธ หมายเลข19ออกตามบอกอีกลูกนี้เลียดผู้สาวตัวยังรับไว้ได้ แล้วเล่นมาตรงกลางเจน มาที่สิงห์หนุ่ย เจนยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบอะ บอลอยู่กับทางด้าน BIg jack เจ้านนท์ นี่หมายเลข19 แอดมาปอม โอ้จ่ายลูกนี้ยังได้อยู่ BIg jack ด้านซ้ายกระชากตบมาแล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบอะ มีการเปลี่ยนตัวครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ แยกกันเลยนะแยกกันเลยครับ เป็นฟรีคิกของด้านพังงานะครับ อ้าว น้ำสองอ่ะมีตะกอแล้วฮะ1-1ละโอ้ไวจริงๆครับ โอ้โหเป็นลูกแฮนด์บอลนะ บอลไปโดนมือพี่ป้อมอะ
เก่งไหมเนี่ยพี่ตอนเนี้ย ผู้สามกลุ่มอ่ะ
ยิงลูกนี้ปัดไม่ได้ซ้ำอีกที บอลไม่ฉลับทางด้านบิ๊กแจ๊คออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของด้านผงาด ทุ่มมาตรงกลางโอเว่น มาที่สิงห์หนุ่ยออกไปด้านขวาเจ้าจี เลี้ยงกลับหลังมาแล้วคืนมาที่ผู้รักษาประตู เปิดยาวมาลูกนี้วุฒเก็บลงได้ระวังกันด้วยฮะวุฒล็อกหลบมาสวย แล้วหลอกยิงโอ้โหหักขามา
เหี้ย2-2เมื่อกี้ยัง1-1นี่2-2แล้ว เออ
ปั่นลูกนี้โอ้ข้ามขานะ
พรุ่งนี้ไม่มีบวกกันแน่เลย
เกมมันทันกันไง
ไอ้ทีมนี้เราชนะมาไหมพี่
เนาะ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวมาจังหวะนี้รอผู้รักษาประตูไม่รับฮะ
เสื้อส้มเหรอ
ส้มอยู่
ไม่เบ่งนะบอลนำอยู่ว่าทางด้านผงาดครับ จะเล่นออกมาทางด้านซ้าย
ใกล้ไงที่เจอเรา
ปอน ตรงกลางที่สิงห์หนุ่ย
อีกทีมนึงนั่นน้องฟีฟ่า
หนุ่ยจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านโดนบิ๊กแจ็คดักได้เจ้านนท์
คนละลีก
คืนมาที่วุฒิออกไปด้านซ้ายฮะ แล้วจ่ายมาตรงกลางแชมป์ ไม่ยิงแล้วหลอกยิงลูกนี้โอ้โหและเรียบร้อยเลยฮะตีเสมอไป1-1ฮะ
โอ้โห
โอ้โหยิงลูกนี้ครับ
คมนุ่ม
โคตรคมฮะ
ตู้มือ
ยิงดีด้วยแหละ
เปิดข้ามออกไปด้านขวาปอน ดึงหลบมาโอ้โดนจิ้มไปนิดนึงอะได้อยู่ครับเล่นสั้นๆมาที่เจ้าจี โดนตัดได้ทำชิงมาลูกนี้เบียดแย่งกันโอ้แล้วพี่ชนกันเองอะ เปิดออกมาทางด้านซ้ายขวานจับบอลลงไม่ดีระวังกันขวานโดนแย่งไม่ได้หมายเลข9บิ๊กแจ็คจ่ายมาตรงกลางที่นนท์แล้วแทงไม่ผ่านปอนดักได้ มาที่หมายเลข19บิ๊กแจ็คดึงคืนกลับมาให้เจ้าแชมป์แล้วยิงลูกนี้โอ้โหผู้ตัดสินเป่าฟาวไว้ก่อนนะ เป็นฟรีคิกของด้านบิ๊กแจ็คอะ โอ้สนามที่2นี่เป็นชัยมงคลนะออกนำ โปรซุปตาไป2-1นะ
เมื่อกี้บอกเอาเลยว่าสกอร์มัน2-2 2-1แล้ว ในลีกเดียวกับเราอะ
ชนะนัดนี้น่าจะแชมป์แล้วแหละพวกผม
นะ
ชนะนัดนี้น่าจะแชมป์แล้ว
และมีการเปลี่ยนตัวสนามที่1เปลี่ยน2คนเลยฮะ3คนเลยครับ ผงาด มาที่จีออกมาทางด้านซ้ายหมายเลข6ยิงลูกนี้ติดเจ้าวุฒินะ ข้ามไป ชุมมาวุฒิ ลูกนี้ไม่ตรงเพื่อนนะบอลเข้ามือผู้ ประตูของด้านพังงาละเล่นออกมาทางด้านซ้ายที่หมายเลข6มาตรงกลาง ชิงกันสั้นๆนะ17โอ้โหเกือบโดนตัดได้บอลไปอยู่ด้านขวาที่เจ้าจีโดนบีบแล้วคืนมาทางที่ประตู ฉลับนิดนึงยังได้อยู่ที่เจ้าจี หาบอลขึ้นมาด้านขวา คืนมาได้ใหม่ที่หมายเลข17นะออกมา ทางด้านซ้ายให้ปอน มาที่หมายเลข6ชิงกันสั้นๆนะ โอเว่นคืนมาโอ้โหแล้วโดนตัดได้ลูกนี้โอ้โหแต่ยาวไปหน่อยอะ มาที่เจ้าเว่นโดนแชมป์จิ้มมาได้เว่นเสียบอลให้บิ๊กแจ็คมาฮะได้เปรียบฮะ บอลอยู่ที่เจ้านนท์มาที่หมายเลข10เจ้าวุฒิแหวกโอ้โหลูกนี้ไม่ผ่านดักได้แล้วเจ้าจีฮะ ผ่าขึ้นมาแทงทะลุช่องลูกนี้เบาไปฮะแล้วเคลียร์ออกมา โอ้แล้วฟาวล์ครับ จี ดึงฉากมาไอ้เสร็จแล้วมาได้ด้วยนะโอ้โหเจ้าจีโอ้โหยิงไม่โดนนะโอ้โหวันเล่ลูกนี้ แล้วหลุดครับ คืนมาหมายเลข19ออกไปทางด้านซ้ายฮะ นนท์จ่ายใส่ก้อยมาที่พี่ปอม ปอมโดนลุมอยู่2คน แล้วฟาวล์ฮะจังหวะนี้ครับฟาวล์แล้วจีฮะหนีไปเปลี่ยนตัวฮะด้านบิ๊กแจ๊คครับ ถอดพี่ปอมออกจะส่งเจ้าจีลงมา ยกออกมาทางขวาเอ้ยทางด้านซ้ายอะ หมายหก ล็อกหลบเจ้ากีมา แหวกมาไม่ผ่านลูกนี้ยังไงครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มกับทางด้านพังงานะแล้วทุ่มเร็วมาวุฒิดักได้บอลอยู่ที่เจ้านนท์ นนท์มาที่กี จ่ายไม่ผ่านนะแต่ลูกทุ่มอยู่ฮะ ทุ่มเร็วแชมป์ จากบอลยาวไปหมายโดนตัดไม่ได้ฮะโอเว่น เจ้าเว่น เว่นไม่มีใครเข้าออกมาทางด้านขวาจีกระชากตบมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหไม่เข้าฮะ แล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับ ครึ่งแรกนี่เสมอไปอยู่ที่1-1นะฮะ นะครับดื่มน้ำแก้เกมกันสักครู่ฮะเรามาดูที่สนามที่2กันครับ ชัยมงคลนะยังนำโนซุปตาอยู่2-1ครับ บอลอยู่ที่ เบนซ์คือมาตรงกลาง17หลอกยิงไกลลูกนี้ติดคอลิส แล้วเจ้าดินระวังนะดินมาได้ครับดิน พามาแล้วลงยิงลูกนี้โอ้โหเจ้ากอล์ฟยังปัดไม่ได้บอลยังไม่ออกฮะคืนมาที่ตึก ตึกยิงมาลูกนี้เจ้ากอล์ฟใช้ขาสกัดออกมาได้ฮะเป็นลูกทุ่มของด้านโนซุปตา